รีวิว Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo ตัวท็อปนะจ๊ะตัวนี้ ค่ะวันนี้กัดก็ได้รถมาใหม่ค่ะ กัดก็จะมีความอยากที่จะบอกว่าข้างนอกข้างในเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรอย่างไรนะคะ เพราะว่านี่คือ Ford Raptor จ้า ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เขาก็จะไม่ได้เปลี่ยนโฉมอะไรเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสังเกตตัวกระจังหน้าดีๆนะคะ แล้วก็ตัวยางแล้วก็แม็กของเขาเนี่ยเขาเปลี่ยนมาอย่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย โช้คจะเป็นโช้ค Fox ซึ่งเจ้าตัว Raptor คันนี้นะคะ ให้กำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะค่าตัว Raptor ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาดีไซน์ด้วยเส้นด้ายสีน้ำเงินนะคะ ระบบของเขาก็จะมีทั้งหมด หก โหมดเลยนะคะสำหรับเกียร์นะคะ เกียร์นี่จะเป็น สิบ speed เลย ค่ะ วันนี้กัดก็พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าตัว Raptor ทั้งภายนอกทั้งภายในเสร็จแล้วเนาะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะออกรถ Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo คันนี้นะคะ ตอนนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนสีพิเศษหรือว่าสี rare item นะคะ ก็คือสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินก็ต้องเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็เป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเอง สำหรับโปรตอนนี้ของเจ้าตัว Raptor นะคะ จะเป็นโปรพิเศษเลย ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ย้ำดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นานถึง สี่ ปีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหน ลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม อยากสอบถาม Ford รุ่นอื่นๆ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้ใน Ford รัชดาท่าพระได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กัดก็ขอตัวลาไปก่อน ส่วนคลิปหน้ากัดจะพาคุณผู้ชมไปดูไปดู Ford ตัวไหน หรือว่ารีวิว Ford ตัวไหนก็รอติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กัดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ